สวัสดี เปิดตัววันสงกรานต์ สิบสาม
เดี๋ยวนะ
สิบสาม เมษายน สวัสดีทุกคนนะผม
อ่า
อยู่กับเกม จี ที เอ V ครับผม
อ่า แล้วก็อยู่กับอาซิสานะฮะ
วันนี้เราจะมาป่วนเมืองและเล่นเก็บตังค์ แล้วก็เจอก้อนขี้ตรงนี้ครับผม
อ่าใช่
ว้า เออ ตายสองครั้งแล้ว โอ้วิวสวยจังเลย เดี๋ยวขอเช็คข้อมูลแป๊บนึง
อ่า วันนี้เราจะมาสาดน้ำให้คนเย็นชื่นใจกันทั่วหน้านะ อันดับแรกก็ต้องหารถดับเพลิงจะไปหาได้ที่ไหนวะ
ค่อยๆหา
ไอ้รถ
หืม ว่ามามีอะไร
เฮ้ยมาแล้ว
โอเค โอเค เอาไอ้นั่นตายแล้ว กดเฮดเพื่อเปลี่ยนตัว
อ่า
ไปตายแล้วไง
ไปเลย <laughs> ก่อนหน้านี้ก็สาดปืนด้วยรถนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ แท่งเหล็กอะไรวะกูเหล็กจังเลย
อ่า
แถวไหนจะมีรถดับเพลิง เคยเห็นแถวไหนรถดับเพลิงเยอะๆไหม
รถดับเพลิงก็ต้องเป็น ที่ดับเพลิงสิครับ
ที่ดับเพลิงนั่นมันอยู่ไหนอ่ะ เอาเป็นว่าไปกลางๆเมืองนะเผื่อเจอ
โอ้ ตอนนี้ค่าที่เซตมันเป็น สี่ร้อยยี่สิบ พี เปลี่ยนไหม
สี่ร้อย เปลี่ยนก็ได้
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแล้วมันจะหลุดไหม สต็อปแป๊บหนึ่ง
มัน เปลี่ยนได้เลยเหรอ
ได้ อะไรเนี่ย Mission วี ไอ พี
Over Deliver วี พี เปลี่ยน พา
ใครโทรมา